ใช้น้ำมันลินซีดอย่างไรให้เก่ง สวัสดีครับวันนี้ผมครูอะไรจะมาตอบคำถามในคอมเมนต์นี้นะครับ ที่ว่าใช้ลินซีดเยอะไหม มันตอบแค่ว่าเยอะหรือน้อยไม่ได้แล้วเพราะว่า มันมีความเกี่ยวโยงกันมันไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวขนาดนั้นว่าจะต้องใช้เยอะหรือจะใช้น้อยแต่ที่สำคัญคือลินซีด คือตัวแห้งช้าในการผสม สีน้ำมันนะครับในความหมายของลินซีดเนี่ยมันคือตัวกลางนะครับตัวกลางหรือ medium ของสีน้ำมันก็คือน้ำมันทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้นะครับน้ำมันทั้งหลายแต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำ medium ของสีน้ำก็คือน้ำนะครับมีสีกับน้ำ สีอะคริลิกก็จะเป็นสีกับน้ำเหมือนกันตัวพิเศษของสีน้ำมันก็คือ medium ที่เป็นน้ำมันนะครับนะฮะโอเคแต่ว่าความเป็นสีน้ำมันมันสนุกตรง medium นี่แหละที่เป็นเสน่ห์ที่แตกต่างจาก สีอื่นน้ำมันมีหลายแบบหลายชนิดมากหลายยี่ห้อมากซึ่งคุณสมบัติหลักๆแล้วที่เราจะ พิจารณาเพื่อใช้มันเนี่ย ผมแบ่งเป็น3ระดับแห้งไวมาก แห้งกลางๆแห้งช้า ประมาณนี้นะครับหรือ ไม่ต้องผสมเลยก็ได้สีน้ำมันจริงๆไม่ต้องผสมน้ำมันเลยก็ได้ก็จะใช้เนื้อสีอย่างเดียวก็ได้เพียงแต่ว่า มันจะสักๆมันจะฝืดๆทำไมเราถึงต้องผสมมีเดียมเพราะว่าเวลามีเดียมไปผสมน้ำมันปุ๊บ1เพิ่มเนื้อสี2ทำให้ วาดได้ง่ายขึ้นไม่สากไม่หยาบไม่ฝืด ทำให้เราไม่เหนื่อยที่จะวาดนะครับ ทีนี้ทำไมจะต้องมีแห้งไวแห้งช้าแห้งเร็วก่อนอื่นเราต้อง รู้คุณสมบัติของมันก่อน สมมุติว่าคนที่จะเขียนเป็นชั้นๆแบบผมเนี่ยเขียนเป็นชั้นๆเรียก under painting ในชั้นแรกๆจำเป็นที่จะต้องใช้พวกแห้งไว นะครับใช้พวกแห้งไว ในระดับกลาง วาดไปชั้นกลางๆก็ต้องแห้งช้าลงมาจนไปถึงลินซีดที่แห้งช้าที่สุดนะครับ ลินซีดแห้งช้าที่สุดไปอยู่ชั้นบนเพราะว่า สีน้ำมันถ้าเราเอาตัวแห้งช้าไปอยู่ข้างล่างเอาตัวแห้งไวไปอยู่ข้างบน ผลที่ออกมาก็คือประมาณ1เดือน ถ้าปฏิกิริยามันทำการรุนแรงมากสีชั้นบนแห้งไปแล้ว สีชั้นบนแห้งไปแล้ว เพราะมันแห้งไวไง สีชั้นล่าง ที่เราเห็นเราคิดว่ามันอาจจะแห้งแล้วจริงๆมันยังไม่แห้งลินซีดนี่ใช้เวลา6เดือนนะสีน้ำมันที่ผสมลินซีดใช้เวลา6เดือนกว่าจะแห้งสนิทนะครับสีชั้นบนที่แห้งไปแล้วที่มันแบบสตาร์ฟไปแล้วอ่ะ ผมจะแข็งอยู่ตรงนี้แล้วผมจะไม่ไปไหนแล้วไอ้ข้างล่างมันยังขยับอยู่ มันทำให้ชั้นบนน่ะแตก นั่นคือผลของการที่เราวาดออกมาแล้วเฮ้ยทำไมภาพเราถึง ทำไมถึงมีสีแตกตอนที่วาดเสร็จแล้วไม่นาน แต่ทำไมภาพของคนอื่นทำไมสีไม่แตกเลยแม้ว่าจะวาดไปนานแล้วมันคือการเข้าใจของลำดับขั้นในการวาดนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ใช้ linseed อย่างเดียวนะผมรู้แล้วว่าต้องเป็นสไตล์ที่ วาดต่อกันมาเรื่อยๆหรือวาดเสร็จรอหมาดๆแล้วก็โฉบโฉบโฉบพวกนี้จะคน ประเภทนี้จะเป็นเทคนิคที่แบบมีความละมุน ฝีแปรงอาจจะไม่กระชากรุนแรงนะฮะก็มีการเกลี่ยเยอะพวกที่ชอบเกลี่ยเนี่ยชอบนิยมที่จะใช้ตัวแห้งช้าก็คือ linseed นะฮะที่เป็นเจลเจลน้ำๆแบบนี้ โอเคอันนี้เราพูดถึงคุณสมบัติของมันไปแล้วว่าเราจะใช้มันตอนไหนใช่ไหมอย่างถ้าเป็นผมแห้งไวใช่ไหมผม ตอนที่ผม ไม่ค่อยมีตังค์ผมก็ใช้ตัวนี้เลย Brush Cleaner ก็คือตัวน้ำยาล้างสีเราเนี่ยแหละนะฮะ น้ำยาล้างพู่กัน ใช้น้ำยาล้างพู่กันเอามาขึ้นรูปมันจะเป็นเหมือนน้ำลองสังเกตเห็นไหมมันมีความเป็นน้ำสูงมาก น้ำตรงเนี้ยพอผสมไปมันจะเหมือนสีน้ำซึ่งมันจะทำให้ ขึ้นรูปภาพรวมได้ไวนะครับแล้วมันก็แห้งไวเราสามารถ ย้ำไปอีกชั้นหนึ่งได้เลยภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ ตกประมาณ10นาทีก็แห้งแล้วอะไรเงี้ยเราก็ ซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งได้อย่าง รวดเร็วนะฮะ ถ้าต้องการความเร็วนะสมมุติใครมีงานที่จะต้องรีบอะไรเงี้ยหรือวาดภาพสดอะไรเงี้ยไปวาด landscape ไปวาดมีนางแบบมาเป็นสดๆเงี้ย เราใช้ linseed เราจบไม่อยู่ในวันเดียวแน่มัน ถ้าใช้คนที่ใช้ linseed คือทำงานเป็นสัปดาห์เป็นเดือน ผมขึ้นรูปแค่นี้เสร็จแล้วถ้าอยากให้ไวอีก ไวลองมาอันนี้ Fat ซึ่ง จริงๆอันนี้ก็ของยี่ห้อนี้ใช่ไหม Fat ก็ของยี่ห้อนี้นะแต่ถ้าของยี่ห้ออื่นเขาก็จะเรียกอย่างอื่นนะ เราจะต้องรู้ว่าไหนแห้งไวสุดของแต่ละยี่ห้อนะ มันอันนี้ก็เริ่มเห็นไหมเริ่มเป็นเจลเจลแล้วมันไม่ได้เป็นน้ำแล้ว ตัวนี้แห้งไวมากแล้วเราจะรู้สึกแสบจมูกได้เลยตอนไอ้พวกแห้งไวเนี่ยทำให้แสบจมูกนะมันระเหยอ่ะ Fat มาชั้นที่2ชั้นที่3ก็เป็น lean ทุกคนก็น่าจะรู้จัก lean นะ lean ก็เป็นตัวแห้งไวแต่ Fat แห้งไวกว่า lean นะ เวลาแห้งปุ๊บมันจะด้านๆนะไอ้สองตัวเนี้ยมันจะด้านๆมันจะไม่เหมือน linseed ที่มีความมันเงา Fat lean ระดับที่3ก็จะไป linseed นะครับแต่ว่ามันก็จะมีพวกอย่างอื่นนะอย่างอื่นถ้าเป็นยี่ห้ออื่น linseed ของอย่างของโฮบายอย่างเงี้ยผมชอบมากอันนี้ Poppy Oil ผมรู้สึกว่าไอ้ Poppy Oil นี่จะแห้งช้ากว่า linseed อีก หรืออันนี้จะเป็นเจลของเลอฟัง Quick Drying Medium จะเป็นเจลแบบ เจล ก็ อันเนี้ยก็จะเหมือน พวกแฟต หยดมาเนี่ยเหมือนแฟตเหมือนลีนนะครับแต่มันก็คือของยี่ห้ออื่นมันพูดไม่ตรงกันมันพูดไม่เหมือนกัน ทีนี้พอมาตอนจบสุดท้ายรอระหว่างที่เราวาดรูปเสร็จไปแล้วแล้วเราอยากจะเคลือบสี ก็จะใช้วานิช นะครับแต่ วานิช ใช้ตอนที่มันแห้งแล้วจริงๆซึ่ง ผ่านไป5วันเนี่ยไม่เรียกว่าแห้งนะถ้าเราใช้ลินซีดนะ มันจะต้องประมาณ3เดือนหรือ6เดือนอย่างต่ำนะครับอย่างต่ำยกตัวอย่างรูปของอาจารย์ศิลป์ที่ผมวาดไปเนี่ยวาดไปหลายเดือนแล้ว ตอนนี้มันยังไม่แห้งเลยครับ
คือมันยังไม่แห้งสนิทนะครับ จับได้นะครับ มันไม่เปื้อนแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะหนึบๆนะครับ
ตอนที่เราวาดเราจะวาดเร็วมาก แต่ตอนที่มันจะแห้งเนี่ยเรายังไงก็ต้องรอมันอยู่ดีนะครับรอแล้วก็เพื่อที่จะเคลือบให้พื้นผิวมันรู้สึกว่ามันเท่ากันเพราะเท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยมันไม่เท่ากันมันมีจุดที่แห้งแล้วมันจะด้านๆจุดที่ยังไม่แห้งจะมันๆนะฮะเราต้องรอให้จุดที่มันๆเนี่ยมันแบบด้านสนิทก่อนถึงค่อยทาเคลือบ ด้วยวานิชนะครับทาเคลือบมันก็จะใสๆทำให้ สีที่เรา สีของภาพนั้นมันดูฉ่ำมันดูฉ่ำมันดูเหมือน เพิ่งวาดเสร็จใหม่ๆแล้วความสดมันจะเด้งขึ้นมาความใสมันจะเด้งขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นความสนุกของการใช้สีน้ำมันนะครับด้วยมีเดียมต่างๆที่เรารู้จักมันก็ยังมีมีเดียมที่ เพิ่มเนื้อสีเป็นแบบ เป็นเหมือนครีมอะไรเงี้ยเพิ่มเนื้อสีทำให้สีมันเป็นก้อนขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องเปลืองสีแบบอัดสีไปเป็นก้อนเราเอาสีไปเจือกับพวกมีเดียมที่มันเป็นตัวเพิ่มเนื้อสีอะไรเงี้ยก็ยังมีอีกนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเป็นความรู้ให้กับทุกคนถ้าเกิดใครสงสัยอะไรยังไงก็ทักมาในคอมเมนต์ได้ถ้าอันไหนตอบได้ก็จะตอบนะครับอันไหนไม่รู้ก็ตอบไม่รู้นะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการทำงานศิลปะครับสวัสดีครับ